อ่ะเอาละครับพบในเกมอันนี้ผมอ่านชื่อไม่ออกนะภาษาจีนนะครับตอนนี้ผมก็สามารถจบ route พระถังได้เลยครับ นะเดี๋ยวเรามาดูเส้น route นะครับเนื้อเรื่องตอนแรกนะครับก็แต่เราจะอยู่ที่ทางด้านของ อะไรนะปราสาทเหรอ ปราสาทเสร็จปุ๊บเราก็ให้มาเลือกนะครับอันนี้ choice ที่จะเลือกนะเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับตอนแรกให้ตอบ2นะครับแล้วก็มาตอบ2นะ แล้วก็ยาวมานะครับเพราะว่าถ้าผมกดไปเดี๋ยวมันได้เริ่มไป แล้วก็กดที่2นะครับแล้วก็เลือกที่1นะครับแล้วก็มาที่1นะ อันนี้เดี๋ยวทำให้ดูนะครับแล้วก็มา2 2ยาวๆเลยทีนี้ แล้วก็ตอนเนี่ย เอาเป็นว่าตอนเนี้ยผม ให้ดูประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อใครอันนี้เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปให้อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ผมบรรลุธรรมแล้วนะครับ ตอบ2ตอบ2เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูนะครับ อันนี้ตอบ1นะครับตื่นขึ้นมาปุ๊บ เลือกทางมานะครับ อันนี้คือเส้นเรื่องที่ผม ตอบมานะครับอันนี้ตอบตรงกลางเนาะ แต่อันนี้เพราะว่า อันนี้ให้ดู แบบคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากให้ทำคลิปแยกต่างหากเราดูก่อนว่าใครอยากให้ทำคลิปแยกไหมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ แบบมาอย่างนี้ต่อ เป็นเรื่องครับนี่ประมาณนี้ ใน part ที่3เนาะก็จะมาตรงนี้เลือกข้างบนครับ มานี่ปึ๊บ ประมาณนี้นะ นะ เลือกข้างบน อันนี้คือ รูทที่ละทิ้งกิเลสทั้งหมดนะครับ มารูทที่4มา ด้านบนนะครับ ปึ๊บ คือด้วยตอนนี้มันไม่มีภาษาไทยเนาะมันเลยเลือกค่อนข้างยากนะครับ อันนี้คือรูทที่ผมเลือกทั้งหมดนะ ก็จะเป็นฉากใกล้จบแล้วครับ ฉากจบนะวันนี้จริงๆรีเล่นได้ตลอดนะถ้าเรารู้สึกว่าคือฉากที่เป็นฉากของ ละทิ้งกิเลสครับจะเป็นทางด้านของสัญลักษณ์ก็คือตัวนี้เลยนะ Buddha Heart นะครับมันจะมีอยู่ในฉากเห็นปะมันจะเขียนไว้อยู่เห็นปะ นะครับมันจะมีฉากอยู่นะมันจะเขียนไว้เห็นไหมแต่ละซีนเนี่ยจะมีอยู่เห็นไหม ถ้าเราเห็นปุ๊บเราก็ตอบทางที่เป็นของ Buddha Heart นะครับ เนี่ยอันนี้ Buddha Heart เห็นปะมันจะมี choice ให้เราเลือกตอบ Buddha Heart เดี๋ยวผมตอบหลังๆให้แล้วกันเดี๋ยวมันไปกระทบกับอันแรกๆจริงมันเลือกเล่นซีนได้เลยนะครับประมาณนี้ มันจะมี Buddha Heart อยู่เห็นปะ Buddha Heart อ่ะ แล้วก็ route สุดท้ายครับอันนี้คือ route การตัดสินใจละ อันนี้เราเล่น route นี้ให้ดูแล้วกันนะ อันเนี้ย ตอนนี้เราก็ตอบสมมติว่าตอบไปใช่ไหม นี่ตอบนี่ครับ
好，我和你赌。
แล้วตอนนี้เราไม่ต้องกันนั้นเนี่ยมันจะขึ้นว่าบุญเนี่ย Buddha Heart เนาะ อันนี้ก็ได้เจอแล้วครับหลุด ละทิ้งซึ่งกิเลส อันนี้ก็จะจบเนาะ ก็จะเป็นฉากกันนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปฉากสุดท้ายเลยนะ นี่ ก็จะอยู่ที่ว่าเราตัดสินใจเลือกอะไรเนาะ เป็นช้อยสุดท้ายครับ ถ้าเลือกอันแรกคือ เราไปอัญเชิญพระไตรปิฎกสำเร็จนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยคือ เรา ใช้คำว่าอะไร เลือกเขาเรียกอะไรเลือกละทิ้งแล้วก็อยู่กับสาวที่เราชอบ ก็คือถ้าสมมติว่าค่าความสัมพันธ์สาวคนไหนที่เราชอบเนี่ยสูงที่สุดก็จะได้ลงเอยคนนั้นส่วนนี้คือกลับไปทำงานอันนี้รูทโคตรปั่นอันนี้คือเรากลับไปทำงานปกติทั่วไปครับแต่ เดี๋ยวเรามารูทของทางด้านของเมื่อเราสำเร็จทางด้านของ พระพุทธศาสนาเนาะ อันนี้คือบรรลุแล้ว
感谢佛祖点化，弟子想望断尘缘，
ขอบคุณ พระพุทธองค์มากเลยที่ให้บทเรียนทดสอบนี้มา
回归本位。
金蝉子，若你回归本位，在女儿国的种种经历、
เดี๋ยวอันนี้เราก็จะอัญเชิญเสร็จเรียบร้อยนะครับ
情感眷恋，都将随着这一决定而消散。你可愿意？
我心意已决，我愿摒弃杂念，回归本位，跟随佛祖修行。
เนี่ยเราเดินตามทางพระพุทธศาสนา
那些尘世的情感眷恋，我会将他们深埋心底，继续践行佛法，弘扬正道，不负佛祖的期望。
如此甚好。
เป็นสิ่งที่ดี
南无阿弥陀佛，
อามิตาพุทธ
南无阿弥陀佛。
เราก็ จบเรียบร้อยครับ ทางด้านของ ละทิ้งซึ่งกิเลสนะฮะ
末法时代，人心动荡，但你在情节中坚守本心，圆满完成使命，
สำเร็จแล้วสำหรับวันนั้นภารกิจเนาะพระไตรปิฎก
破解了波旬的诡计。如今可回归现代，继续弘扬佛法，成就佛果。
多谢佛祖，
ขอบคุณพระพุทธองค์
弟子定不负所望，将佛法传于世间。
นี่ ก็จะเป็น
去吧。
เรื่องราวหลังจากนี้อีก
哎，你听说了吗？那位刚来的新方丈，原是写字楼里朝九晚五的上班族，去年
อันนี้เหมือนจะเป็นนักแสดงของกอคงกับ
如今他讲的佛法，灵岩寺90多岁的聪慧长老都专程来听，
ตัวจริงปะ สิ่งที่ได้ยินมา
亲口称赞。
这算什么？更奇的是，他从不穿袈裟，依旧一身旧西装，所到之处，深山古刹的高僧们都恭迎相迎。他们说是300年来未遇的慧根，竟藏在俗世格子间里。这就是
这就是
大隐隐于市吗？
大隐隐于市吗？
อันนี้จะเป็นปีศาจ อันนี้กลับชาติมาเกิดแล้ว คือซึ่งเวลาผ่านไป ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ นานอยู่ประมาณนั้นนะอันนี้คือจบแล้วครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ รอบนี้นะครับ ก็ จบแล้วนะครับ รูทของ <laughs> ละทิ้งซึ่งกิเลสของพระถังนะครับ เรียบร้อยนะ